บอกกันนี่ครับ SanMinifarm สวัสดีครับ มาลมพัดตึงคือเก่ามื้อนี้ มา โอ้ พี่น้องหลายครับ มีพี่น้องหลาย มาหาปลาข่อนกับพองครับนะ ผมว่าพี่น้องเรียกว่าพี่น้องมาหาปลาข่อน พาลูกพาเมียมาหาปลาข่อนว่าซั่น
นั่นปลาข่อตัวนั้นมันสมอเลแล้ว
อันไหนเขาว่าสิมากินข้าวแล้วว่าไปเอาบัวอยู่
เอาไปปิ้ง
เออ เราบ่แม่นเราตกสางเราไปหาเราทำไม
ฮะ
โอ้ นี่ปลาไหลครับ ปลาไหล
ย่าง ย่าง ย่าง
พูดไหม ไอ้ ขี่ขึ้นมาทางนั้น
เราไปหาสาใด
บ่ฮู้คือกัน
บ่แม่นเรา
มาใส่นี่
หนาวเหรอ บ้าบ่ มันบ่ฮู้
โอ้ เอามาหยังป้า
เฮ้ย หมูแดงจอดตาแล้วบ่ทางนั้น
ปลากระเดิด
นี่ เออ ปลาไหล โอ้ นายหูแท้ว่าซั่น อยากโชว์ฝีมือครับ
โอ้ย เอาใส่อันนี้แหม เอาใส่อันนี้แม่ขาแม่สวิงแม่
เหลืออยู่ตัวเดียว
ว่าคักๆ ตัวเดียว
อยู่นะ ช่วงนั้น
เฮ้ย
เคยเห็นบ่สวิง
แท้บ่โดน
แม่เราเลาะได้
เอ้ย แหลมไผ
แหลมว่าผัน
เอา แหลมอันเดียว ฮะ แหลม
บ่ได้ลงมานำ
โอ้ แหลมอันเดียวขึ้น โอ้ เปลี่ยนกันแท่ง
บ่ ของเพิ่นแทงมาแต่ไสบุ บอกแกไม่บอก ยามคืนเขาสิมาแทง
แทงแต่เมื่อวานแม่นบ่ มันเหลือบ่
โอ้โตมันแล้วว่าติ
บ่ได้ไปไกลแล้วนะ
หัวลอยแห้งก็ไปเฮ็ดหยังมาถ่าย
จักรยานเนี่ย โอ้ย แม่ปอ นี่ครับ งัวก็ขึ้นมาพี้ครับ สูง มีแม่ทรงมานำครับนะ คอกแม่ทรง คอกพ่อพันธุ์ คอกนายเตี้ย โอ้ คอกนายเตี้ย คอกพ่อเตี้ย ขออภัยหลายๆ นะครับ คอกพ่อเตี้ย คอกนายหู สิว่าคอกนายหู โอ้ ผิด ปากผิด พุ่น SanMinifarm ขึ้นมาแล้ว มาหาหมู่แล้วพุ่น นะ ลูกชายน้อย เอ๊ะ เอ๊ะ ลูกชายน้อยก็มาครับนะ เขาก็บ่ทันได้แล้วดอกครับ ทางโน้นพุ่นน่ะเหลืออยู่ครับนะ ก็บ่ได้ถ่ายหยังดอกครับ <laughs> เด้อ ถ่ายหยังเงือติ <laughs> นี่แหละครับ ถ่ายบรรยากาศคือเก่าครับเนาะ มาท่งจั่งซี้มันก็ งัวก็ปล่อยยาวๆ นะครับนะ ปล่อยไกลๆ แล้วบาดนี้ บ่เห็นว่ะ มันมีจุ่มหนึ่งอยู่ทางพุ่น พุ่น พุ่น บ่ทันขึ้นมาพุ่น พุ่น พุ่น บ่ทันขึ้นมาพุ่น
เป็นหลักมาเนาะ โอ้
บ่ทันขึ้นมา
พู้น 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 โอ้ ใกล้ๆ
คือ
โอ้ อยู่ใกล้ๆ กำลังมา
คือว่าอยู่ท่งมันท่งกว้างนะครับนะ เฮาก็เบิ่งไกลๆ เอาได้ แล้วก็เลยบ่ได้มีคลิปใกล้ๆ งัวนะครับนะ ส่วนมากก็คลิปถ่ายผ่านๆ เน้นบรรยากาศซื่อๆ จั่งซี้แหล้ว เน้นบรรยากาศเอาครับเนาะ ยังหลายอยู่ เอ้ย ลมแม่ง เอาทางนี้คือสิมาย่างเปล่าทางนี้ นี่ครับนะ เบิ่งงัวจักหน่อยซั่นเนาะ มันบ่ได้เข้าไปใกล้ดอกครับเนาะ เพราะว่าหนึ่งกะเข้าไปใกล้แล้วเพิ่นบ่อยู่ครับนะ แล้วก็คือลัดเพิ่นนะครับเนาะ เพราะว่ามันท่งกว้างครับเนาะ อาจจะมีลมนะครับนะ ท่งกว้างนะ เพิ่นย่างไกลครับนะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ตามลูกเขานะครับนะ โอ้ ฮ้อน หลบฮ่มคนฮ้อนนะ นี่ครับนะ ทางหน้านี่ของแม่ทรงครับนะ ของแม่ทรง ของพ่อผัน พ่อปานน่าจะลัดอยู่ทางพุ้นนะครับนะ พู้น ลัดอยู่ปองพุ้นละ พ่อปานถ้าแม่นาง พ่อปานน่าจะอยู่กับพ่อหมีครับนะ ทางพุ้นละ พุ้นละ SanMinifarm ลงมาหาหมู่พุ้น ไปพุ้นละ โอ้ ไปพุ้นละ มื้อนี้น่าจะพออยู่ครับ พออยู่พอเซานะครับเนาะ บรรยากาศเฮามีเฮ็ดอยากให้กินนะครับนะช่วงนี้ หมูหลายๆ ครับ จักหน่อยเพิ่น อู้ย <laughs> เบิ่ง ปลาข่อนนี่ขึ้นมาครับนะ โดนแปลแสบๆ ช่วงนี้ก็มีแต่บรรยากาศนี่ครับ น่าจะเก็บไว้นะครับ บรรยากาศเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแซวๆ นี่ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่น่าจะแบบตัวไผตัวมันนะครับนะ เพราะว่าคันปล่อยได้ทุ่งได้นะครับเนาะ เพิ่นแค่ปล่อยยามเช้าแล้วเพิ่นก็ไปเวียกไผเวียกมันครับนะ แล้วก็ยามแลงยามเที่ยงอาจจะมาส่องครับนะ แต่ว่าจะมาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินร่วมกันนี่อาจจะน้อยครับนะ บ่ฮู้ว่าลมเข้าจั่งใดได้ยินบ่นะครับนะ คร่าวๆ คร่าวๆ นะ แล้วก็แค่อยากเก็บบรรยากาศ โอ้ย SanMinifarm อัดมาเต็มเที่ยครับนะ <laughs> ซึ่งที่นอนนี่ครับ หมาน้อยเฮา แล้วก็ถัง ห่อซื่อๆ ห่อน้ำ ห่อน้ำ ห่อขนม บ่มีข้าว ข้าวบ่กิน กินแต่กับครับช่วงนี้ ข้าวไม่กิน กินแต่กับ มันมีส่งขึ้นมา หมู่บ้านคือจั่งเกี่ยวข้าวแล้วล่ะบ่ในนั้น ปล่อยได้ แต่บ่คาข้าวเขา <laughs> แม่น อันนี้มันง่ายกว่า ห้วย แล้วเป็นหยังสิเลือกเฮ็ดจั่งใด มันคือนี่นานแล้ว แต่มันบ่แม่นสาสางมาแบ่งปลาก็ดี ปั้นปลา
ปั้นปลา
ปั้นปลา ปั้นปลา
แยก แยก แยกชิ้นส่วน
ถุงแบบใหม่อีกแล้ว คือถุงเฮ็ดเจ้าของวะ มันวางซั่นล่ะ มันแปลกๆ โอ้ กินมื้อนี้สิเป็นนี่โน่นใดโน่นเนาะ โอ้ คือไหลดูแต่หัวหน้า มีหลายบ่ ยังก่อน น้ำ
ไอ้ มันก็มีทางนี้หลาย เขาเรียกเธอมาเอาย่ำว่า
โอ้ ตัวนั้น ตัวนี้นะ ไปซื้ออีก
ยามแลงออกมาหางัวซื้อมาสองขวดหน่อย
เขาไปเมือแล้ว
จักรยานนะ
ซื้อมาสองขวดหน่อย
กบ กบ โอ้ย ยังก็บ่ปลาบ่บอก
เอาคลิปว่ามัน
<laughs> ไหน ลูกกบมันน่ะ ลูกอ๊อด
ไม่อ๊อดแล้ว เอาลุงหมูให้กบตัวอยู่ในถุงผมนี่
ค่อยมัดปากไว้อยู่ตัวละ นี่ นี่
นี่เส้นนั้น
ลูกอ๊อด ลูกอ๊อด
อุ้ย สุกแกงหนู
ไปพ่ออันนี้
ครับ ทางพุ่นก็มีคนลัดอยู่ทางพุ่นนะครับนะ แล้วก็ทางนี้ก็งัว SanMinifarm เข้าโน่นเถียงครับ เข้าคูสาแล้ว ไปกินน้ำบ่ คือจั่งใด อยู่ในคูสาพุ่นล่ะ แล้วทำไมวันดีครับนะ อยู่เถียงพุ่นล่ะ อย่างคร่าวๆ ส่ำนี้ครับ ทางนั้นคือสิไปเลย เขาไม่ส่งไปแล้วครับ เวลาไปกำลังย่างแล้วคนนะครับ แล้วก็สิก่อไฟครับจักหน่อย เบิ่งบรรยากาศจักหน่อย จุดไฟจักหน่อย อบปิ้งปลาปิ้งเอี่ยน ขึ้นมาแล้ว พ่อพันธุ์ครับนะ แม่กันนะ ลมไหมครับพ่อนา ลม ลมพัดตึง
ดังๆ ขึ้นมาก่อน
หัวแล้วมันขึ้นแล้ว โอ้ คือฮ้อนครับ ด่างมันสีแดงตัวละ แม่น แดงขาว ด่างขาวนะ เออ จังซี่ก็สุกว่าซั่น ตากแดดก็สุกว่าซั่น เบิ่งลมนะ พุ่นไปหาปลาข่อนต่อครับ ทีมงานปลาข่อน แม่ปีกกับแม่ปอ ปอปลา เอา พอส่ำนี้แล้วครับนะมื้อนี้ ว่าสิ เดี๋ยวกินน้ำก่อนนั่น หาเฮ็ดข้าวกับข้าวกับน้ำกินก่อน ตายแล้ว นอนอยู่นี่ ตายแล้วนี่ เปลี่ยนท่านอนบ่ งัวสิเหยียบบ่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ครับผม สวัสดีครับ